ครับที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นกระถางที่ผ่านการตัดไปแล้วนะครับ อันนี้ผมอ พอดีตัดผักกลางคืนนะครับ ก็เลย ทิ้ง <laughs> ทิ้งรากเอาไว้นะครับโดยอาจจะ ด้วยความรีบเร่งนิดหนึ่งแล้วก็ความมืดนิดหนึ่งครับ ทีนี้วันนี้นะครับเราก็ ต้องรีบนะครับเพื่อจะมาถอนรากของสลัดนะครับ อันนี้เป็นสลัดของ butterhead นะครับ สลัด butterhead ถอนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ อาจจะไปทำปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ หรืออาจจะจะทิ้งไปเลยก็ได้เพราะอาจจะมี เชื้อราราที่รากนะครับ แต่ว่า อย่างไรแล้วนะครับ เราก็จะมีการ ลดราดด้วยสาร ชีวพันธุ์นะครับ นั่นคือไตรโคเดอร์มาลดทางดินก่อนปลูกอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้นะครับนี่คือดินปลูกแบบกระถางนะครับ ก็ยังเหลือปริมาณเท่าเดิมนะครับ แต่ส่วนส่วนหนึ่งที่เราจะเติมลงไปก็คือเราจะเติมปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ซึ่งซึ่งเราหมักเอาไว้นะครับ สูตรที่ใช้ก็จะเป็น โบกาชิธรรมดาเนี่ยครับหนึ่งกระถางนะครับ กระถางที่เห็นอันนี้คือกระถาง หกนิ้วนะครับ ก็จะเติมสมมุติอันนี้เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ปุ๋ยหมักผมก็จะเติมประมาณนี้นะครับ เติมประมาณหนึ่งกำมือนะครับเติมลงไป แล้วก็ทำการพรวนพรวนดินนะครับก็ใช้มือนะครับ หรือเป็นถุงมือที่ มีเล็บแข็งๆที่ที่มันติดถุงมือด้วยก็จะดีนะครับ พรวนแบบนี้เสร็จนะครับ แล้วก็จะรดราดด้วย ไตรโคเดอร์มานะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักวันสองวันนะครับ พอให้ ปุ๋ยมันมันละลายหรือมันเชื่อมเป็น แทรกอยู่ใน เม็ดดินด้วยนะครับ มันก็จะทำให้พืชสามารถดูดซึมได้ง่าย หลังจากนั้นก็เอาต้นกล้ามานะครับ ต้นกล้าซึ่งเพาะเอาไว้ฝั่งนู้นละก็จะมาลงตรงนี้นะครับ แล้วก็พร้อมปลูกได้เลยนะครับ อันนี้คือปลูกแบบกระถาง ง่ายๆนะครับ ปรุงดินครั้งเดียวแล้วใช้ได้ตลอดนะครับ ที่เหลือเราก็ ทำเรื่องของปุ๋ยหมักนะครับ และการดูแลนะครับ เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละรอบการปลูกก็ง่าย การเก็บก็ง่ายนะครับ แล้วก็การ ดูแลรักษาก็ง่าย อันนี้คือข้อดีของกระถางนะครับ เดี๋ยวพบกันในวันที่ ลงกล้าผักอีกครั้งหนึ่งนะครับ